ลงบ่อยเหลือเกิน นมมือ ยานันใดนะที่คอยจับร่างอยู่นะที่คอยดูแลรักษาร่างนะไม่เกี่ยวกับแชมป์นะขอให้ลงมาแล้วกันนะลงมานะ ลงมานะสุตตะกโมละเพสุตตะธนากโมละเพธนังอติกเยยะยะยะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายะมะปาจาโนทเวสวโนมรณังสุขังอนุโตนะโมพุทธายะทเวสวโนจะตุมหาราชิกายะขะทันตาภัททภูวิโตเวสสะพุทธพุทธังอนุโตทเวสวโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายตินะพระเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะยานันใดที่อยู่ณล่างนี้นะขอให้ลงมานะองค์จงมาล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 งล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 งมาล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 งมาเอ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 านั่นแหละลงแล้วกูนี่แหละเรียบร้อย
เกม
อะไรเนี่ยมีลำด้วยนะมีลำด้วยโอ้โหดูนะ หัวก็เห็นเมียลำบ้างไหม นะ
ดีด้วยครับ
แต่ไม่รู้ว่าอะไรใช่ไหมเอาเป็นอะไรเนี่ยผีฟ้าหรือเปล่าผีฟ้าเอ้ยหมูเฮาเต้นลำหรือเปล่ามึงนะ
หลายองค์มากอะไม่รู้อะไรเป็นอะไร
อันนี้องค์อะไรเนี่ยมาลำเนี่ย คนจังหวัดไหน นครสวรรค์โดยกำเนิดเลย
ครับ
เอาองค์อะไรเนี่ยองค์เนี้ยร้องทำไมองค์อะไร บอกมาถามดิถามดิ
ปิ่นทองไหมลูกใช่เปล่า
ปิ่นทองคือใครอ่ะ
พ่อจ๋า
พ่อจ๋า
โอ้ย
หนูมาทรมานทำไมวะ
ปิ่นทองอีกแล้ว
มาดีพี่ของแชมป์แล้ว
เหรอ
ทรมานอะไรลูกฮะ
หนูมา
ฮะ ทำไมอ่ะ ฮะ
อะไร
เขาไม่ได้ทรมานอะไรหนูอ่ะฮะ
เจ็บหนูปวด
ปวดอะไรไม่ได้อะไรมึงกูไม่ทำอะไรมึงเลยให้ปิ่นทอง
ทำอะไรอ่ะ
ตบหัวขมุบเลยมึงนี่ฮะ
หนูขอพรปู่ลูกได้แม่ทำไง
ไม่ได้ทำอะไรมึงเลย
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ เจ็บอะไรลูก
ไอ้แชมป์ไม่กลัวกูเลยปิ่นทองนี่ยังไง
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ พี่เป็นพี่สาวแชมป์
มึงจะลงปิ่นไอ้พี่แล้วแชมป์ชื่อปิ่นทอง
อยู่มานานแล้วอยู่มานาน
คือที่ว่าไปเล่นน้ำมาด้วยกัน
ไม่ใช่
ตายบ่อเดียวกัน
คนละคนนี่เขาไปรับขันมาแล้วมีปิ่นทองมา
คนละคน ปิ่นทองมาอยู่ด้วย
เป็นกุมารลีผู้หญิง
กุมารีผู้หญิง
15 16 อายุ
15 15 16
อย่าทำหนูเลยหนู เจ็บ
กูยังไม่ทำหาเลยมึงจะปวด
ทำอะไรลูกเขาไม่ได้ทำอะไรอ่ะไม่เป็นไรอ่ะนะปิ่นทอง นะ นะ ทำไมอ่ะ นะ กราบเดี๋ยวกราบเดี๋ยวเสร็จ
กูไม่เอามาอยู่หรอกคอขาด หายเด็ก อายุไม่ถึง18กูไม่เอารู้เปล่าติดคุก
ทำไมลูกนะ แม่เขาอยากมาเปิดยาน
โอ้ยยานกุมารทองนะทั้งไอ้แชมป์ทั้งปิ่นทอง
เราจะได้รู้ลูกนะ
ไอ้ที่ลำนี่คือปิ่นทองใช่ไหม เอ้ามีอะไรอยู่ในร่างนอกจากปิ่นทองแล้วลงมานะลงไม้เต็มลงมาให้หมดนะอมบาดเดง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 ลงมาลงมาลงมาอีกลงมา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  หมดลงมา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  ลงมาลงมาบะเดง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 ลงมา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 อีกลงมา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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติ ปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสัง บะเดงบะเดง บะเดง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 ลงมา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 ลงมีอะไรนอกจากปิ่นทองลงมาให้หมดลงมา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 ให้หมดนะลงมาลงมาลงมาอมจงมาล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 งมาบะเดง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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติลงมาลงมาลงมามึงลงมาลงมาลงมาอะไรนะอะไรนะที่ยังอยู่ในตัวอีกนะที่ยังจับอยู่นะนอกจากปิ่นทองไอ้แชมป์นะลงมานะปิ่นทองไม่เอาแล้วเอาตัวใหม่ไหมองค์ใหม่ไหมนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเล อนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติบายเดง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 ลงมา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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติเอาลงมาลงมามึงลงมาลงมาลงมา ลงมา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  ลงมาอะไรอ่ะ
ปู่ครับปู่ครับปู่ครับนี่ปู่ครับอย่าทำเลยนะครับปู่ครับอย่าทำพี่สาวหนูเลยพี่สาวหนูร้องไห้แล้วหนูขอแล้วกันนะปู่ครับ
แชมป์กับพี่
กูไม่ได้กูจะเรียกในแม่มีอะไรนอกจากพี่สาวมึงพูดมาดิ มีอะไรบ้าง เห็นอะไรบ้าง
มีแม่สายทอง แล้วก็ปู่อยู่ที่ลานแต่เขา บอกว่ายังไม่ถึงเวลาเขาบอกกับหนูอย่างนี้แล้วพี่หนูก็ปกป้องแม่ดูแล้วพี่หนูก็เจ็บ ปู่ครับอย่าทำเลยนะครับ หนู ก็กลัว ปู่ครับ
เฮ้ยกูไม่ทำอะไรให้หน่อยนะ กูก็นั่งกูอยู่เฉยเนี่ยพี่หายไม่ต้องกลัวกูหรอกบอกพี่มึงรู้ป่ะสวยป่ะพี่มึงอ่ะ
พี่หนูสวยตัวน้อยเดียวพี่หนู ยังตัวน้อย
อายุอะไรอายุอะไร
เอา ไม่น่าหรอกไม่บอก
โอ้
อ่าไม่บอกก็จะรู้เหรอนะแชมป์ไม่บอกจะรู้ว่าพี่อายุเท่าไหร่
วันนี้บอกไม่ได้ครับ
อ้าวแล้วเมื่อไหร่จะบอกได้ทีนี้แล้วจะรู้ไหมเนี่ย
แหมมึงนี่แสดงว่ามันก็ยังไม่ถึงเวลาเขาแล้วเนี่ยที่แชมป์มันบอกเข้าใจป่ะยังไม่ร้อนใจบอก ผมยังไม่อยากจะรู้เลยถึงเวลามันก็ค่อยๆไอ้นี่เองแหละ
ปู่ครับแต่หนูไปแล้วนะครับหนูจะอยู่กับ
เอา
เดี๋ยว
รถแล้วนะครับ
เอาพรปูก่อน
อย่าพึ่งถามโอ้
เดี๋ยว
ไม่
ย
รับพรปูก่อน
ปู่หนูไม่เอาแล้วครับหนูพ่อครับไม่เอาไม่เอาไม่
รับพร รับพร นะ
โอ้โหพี่ตาเลย
เอา
พี่ตาเลย
ไม่กูกลัวอะไรกูว่ามากี่รอบก็กลัวกูตลอดเลยมึงก็กูกลัวกู
หัวพี่สาว หัวพี่สาว
จับส่งไปเกิดเลยไงฮะไม่จับแดกหรอกฮะเด็กอะใช่ป่ะ ฮะ
มันไม่เลยปู่หนูกลัวมากเลย
ปูดู ปูดู
หนู ไปกว่าแล้วไม่ดูนะปู่ครับ นะปู่นะครับก็ทำปู่
เอาโอ้ยนั่งแล้วห่างเหินเลยอีหอกหักมึงก็ไม่เคยเจอกูเหรอฮะ เฮ้ย โอ
ปิดตาด้วยหาพ่อทีนี้เอา
ย โอ้มึงเอา
ผมมาพ่อ
กลับบ้านเลยพ่อ
เฮ้ย
กลับบ้าน
ชิบหายมึงรอตั้งนานมึงจะกลับเร็วเลย
ยังไม่เสร็จเลย
พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านนะเนาะกลับบ้านเนาะ
ยังไม่เสร็จเลยยังไม่เสร็จธุระเลย
พ่อยังไม่ได้ทำเลย
แม่ยังไม่เสร็จธุระเลยเนี่ย
แล้วหนูกับแม่ก็ออกก่อนนะ
เอาไปไหนแล้ว
หนูจะไปรอที่รถนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา กลัวไง กลัวแล้ว
ตายตายตาย
ไม่กลัวแล้วแต่หนูไม่อยากอยู่ตรงนี้
กูอะไรเห็นอะไรฮะเห็นอะไรบ้าง
นั่งเล่น นั่งเล่นข้างนอกไป
เห็นอะไรบ้างอยู่ตรงเนี้ย
แชมป์เห็นอะไร
กูเห็นว่าชิบหายซุมเข้าซุมออกเหลือเกิน
ฮะ ฮะเห็นอะไร
อะไรบ้างเห็นอะไร
ฮะ ไม่รับของปู่แล้ววันนี้ไม่เอานะ
เห็นอะไรบ้างไอ้บอกดิ
เอาเปล่า
หนูไม่เห็นอะไรแล้วหนูไม่เห็นอะไร
อ้าวบอกเขาที่เห็นอะไรเดี๋ยวกูตีให้เลย
ฮะ
ปู่ครับทำกลัวคือทำกลัว
เห็นอะไร
แชมป์กลัว
ครั บนะปู่นะแต่
เห็นอะไรบ้าง
มาก
เนี่ยทำกลัวมากๆเลย
โอ้ยตายห่าแล้วกู
น่ารักอะไรกันเชียว
นะปู่
เดี๋ยวกูจะไปแดกข้าวแกงบ้านมึงอยู่เนี่ยกูไม่ได้ไปสักทีเลยนะ
เอาอะไรมาฝากปู่บอกไม่เอา
บอกไม่ได้แล้วพูดไม่ถูกแล้ว
เอาอะไรมาฝาก
บอกไม่ได้แล้ว
ฮะ
ข้างในวัว
อ๋อข้างในวัวอ๋อโอเค
พ่อกับประจำประดามแม่ไปแล้วนอกแล้วนะคะ
นะแชมป์ก็ออกไปที่เดี๋ยวแม่ทำธุระก่อน
ไปก่อนมึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้พ่อ
ไป หนูอยู่รถก่อนไปแชมป์ไปอยู่รถก่อนนะ
ครับไปอยู่รถก่อนกูจะคุยกับแม่มึงก่อน
ไป อยู่รถก่อนไป ไปแชมป์ไปอยู่รถก่อนนะ
หอกหัก
ไป
ไป
ไปอยู่รถก่อนไป
ไปทั้งพี่ทั้งน้องแหละ
แชมป์ไปอยู่รถก่อนนะเดี๋ยวแม่ทำธุระเสร็จก่อนคุยกันแล้วไป
ไป
โอ้ยพ่อ
ไปสิถอยไปสิไปอยู่รถก่อนไป
หนูนั่งตรงนี้ก็ว่า
เออ
นั่งตรงนี้ก็ได้
แชมป์อยู่โน่นเดี๋ยวให้แม่มานี่แม่มาทำธุระนี่
มึงไปนู่นแล้วแม่มึงอยู่นี่แม่มึงแยกร่างไงวะมึงนั่งวิญญาณนั่งอยู่นี่แล้วแม่มานี่
ไม่เอาแล้วไปดีกว่าแล้วปู่ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ไม่เอา
เฮ้ย กูชิบหายเด็กไปแล้วไอ้ชิบหายด้วยคอตายแล้ว
รองเท้าก็ไม่ใส่
ก็ นี่พี่สาวก็พี่ชายเขาไปหลอกไงบอกไปให้หวยเขาถูกทีเนี่ยพี่สาวพี่ชายอยู่ไม่ให้ระวังเขาจะจับตัวไปนะเนี่ย
โอ้ให้หวยก็ถูกคนอื่นก็ถูก
ที่วันนั้น
ก็ถูกเราไม่ซื้อ
83ได้ไง
ไม่
ไม่ได้ที่หวยนะ83อ่ะ
ที่ทำไมเขาหลอกนะบอกเดี๋ยวไปให้หวยที่ตำหนักเขาเดี๋ยวเขาจับอีกครับจับตัวได้
โอ้พี่หน้าเลยกลัว
เวลามือมันต้องยกออก
เอามา
เนี่ยดูยิงเวลาต้อง
ไม่ถึงเวลารู้ป่ะนะ
กล้องออก
ตอนนี้ขายเป็นไงก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวต้มขายอาหาร
มันยกกล้อง
ขายดีอยู่นะคนเข้าเรื่อยๆใช่ไหม ก็ขอให้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะ ใช่ป่ะขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะขายดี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 นะเข้าใจป่ะ เอาไป
เนี่ยยาวพอไหมลองดูดิ
อ๋อเกินเลย
ยาวพอไหม
โชคดีโชคดีโชคดี
เส้นนั้นไม่ได้ถูกลงมา
เอา
เส้นดำ
ไป รื้อบ้านแล้วก็เชิญอาจารย์